แซลมอนสีส้ม แซลมอน everyday นะหมายถึงว่าอะไร ทุกคนคะวันนี้นะใครชอบกินแซลมอน กด subscribe รอเลย ช่องกะทิไงไปปะละเพราะว่าเนี่ยคืออยากกินมานาน อยากกินมาหลายวันแล้ววันนี้เนี่ยก็ดูฤกษ์ผานาทีแล้วว่าเหมาะสมที่เราจะต้องกินแซลมอนนะจ๊ะเพราะต้องเพราะว่าร่างกายต้องการอะไรแบบสีส้มๆเข้าใจใช่ปะเราก็เลยไปสั่งร้านนี้มาเลยนี่ แซลมอน everyday แซลมอนนำเข้าจากนอร์เวย์เขาบอกว่านำเข้าทุกตัว แล่แบบสดๆ ตัวต่อตัวตาต่อตาฟันต่อฟันเลยนะจ๊ะเขาบอกว่าเนื้อของแซลมอนเนี่ยมันจะแบบหวานสด มันจะรสชาติเป็นจริงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่ายังไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูกัน กินเลยจ้ะ สั่งมาห้ากล่องจุกๆ แซลมอนจ้ะแซลมอน เฮ้ยว่าไงอะแซลมอน เนี่ย ไม่เล่นก็ได้ อ่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าจะเป็นจริงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะคะ ร้านนี้เนี่ยชื่อเสียงเรียงนามเขาก็ได้รับการการันตีจากคนที่แบบสั่งจองออนไลน์และที่สำคัญเขาบอกว่าส่งทั่วประเทศ ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนของ ส่วนนี้น่าจะเป็นส่วนท้องค่ะทุกคนนี่ น้ำจิ้มเนี่ยเขาก็ให้มาสองอย่างมีซีฟู้ดแล้วก็โชยุ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูซีฟู้ดก่อนหน้าตาเป็นแบบนี้นี่ สีส้ม ดมกลิ่น อ่ะ ถ้าเต็มสิบกลิ่นมาละห้า รสชาติมาดูว่าจะจกตาหรือเปล่านะจ๊ะ พูดจริง นี่ เต็มเต็มคำกันไปเลย อือหือรสชาติของน้ำจิ้มคือ ไม่จกตาเสียงมาจากไหนวะ ใครอะถ้าไปกินที่ร้านนะ แล้วเห็นแบบใส่เยอะอะไรแบบนี้นะ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงสั่งมากินที่บ้านราคาเข้าถึงกินง่ายด้วย ใส่จิ้มซีฟู้ดก่อนนะคะ ช้อนลืมหยิบราดไปเลยจ้ะ เบาๆ อู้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 อื้อหือพับแล้วนะคะทุกคน มันก็จะเป็นอารมณ์แบบเนี้ยเข้าใจปะแล้วก็หนึ่งสองสามอื้อหือไปเลย คือดีมาก ปลาสดมากจริงอ่ะ ไม่ได้อวยนะ แต่ปลาสดจริง กินกับข้าวกับสาหร่ายก็อร่อยจริง อร่อยกะทิเนี่ย คือ ถ้ากะทิคิดว่าอร่อยนะ ร้อยทั้งร้อยก็ไม่น่าพลาด น้ำจิ้มเนี่ยสำคัญนะซีฟู้ดอ่ะ คือบางทีแบบสีหน้าตาดูดีนะ แต่รสชาติไม่โอเค แต่เนี้ยคือแบบหน้าตาดูดี น้ำจิ้มรสชาติแบบแซ่บ แซ่บ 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 ฟิน โอ้ยชื่นใจ กินต่อเลยจ้า นี่จ้า อื้อหือ วางไปก่อน วางไปก่อน วาซาบิโปะลงไป วาซาบิ โปะลงไป นี่จ้ะ แล้วก็โชยุไม่ต้องจิ้มอะ ราดไปนิดนึง อื้อหือ แบบนี้นะทุกคน แบบนี้นะทุกคน หนึ่ง สอง ฟิน คือที่บ้านกะทิมีสาหร่าย แล้วก็มีข้าวญี่ปุ่นอยู่ ก็เลยจะมากินแซลมอน ห่อสาหร่ายกันจ้ะทุกคน นี่ อือหือ ตักข้าวเลย ตามความชอบ โปะลงไป แล้วก็ตักแซลมอนใส่ลงไป นี่หนึ่งชิ้น สองชิ้น ให้รู้ว่าเรากินแซลมอน แล้วก็ราดด้วย ซีฟู้ดนิดนึง นึง โอ้ my god นี่นะคะ แล้วก็ห่ออย่างนี้จ้ะทุกคน อื้อหือ หมดไม่หมด หมดไม่หมด แซลมอนสีส้มต้องเป็นของฉันคนเดียว คุยกับใครวะ นี่ จิ้มไปเลย ชิ้นหนาจริง ราคาเข้าถึงง่าย คือเขาขายคือเอาคุณภาพเป็นหลักอะ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม คุ้มแบบคุ้มคุ้มอะ ถ้าใครอยากกิน ปลาแซลมอนนำเข้าจากนอร์เวย์สดสดอร่อยอร่อยแบบที่กะทิกินแบบนี้นะคะ ไปตามกดไลค์ได้เลยที่เพจนี้ค่ะ Salmon Everyday อื้อหือรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน และถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กะทิด้วยนะคะ แต่ตอนนี้สีส้มมันแบบยั่วยวนมากเลยทุกคน ซีฟู้ดสิ อืม อือหือ กินกับข้าว